ฉันมีธุระแถวบ้านน้องเขา ก็เลยให้น้องเขาเนี่ย ติดรถไปด้วย ไม่รู้ละ พรุ่งนี้ฉันจะมาตรวจความเรียบร้อย ถ้ามันยังมีอะไร ผิดหกตกหล่นแล้วก็ นายโดนฉันหักเงินเดือนอีกแน่ๆ เอ้าแล้วไม่ยืนระลึกชาติอะไรเนี่ย ไปดิ ขึ้นเลยจ้ะ งานทำงาน
นี่โธ่ไอชีกอยบ้าอำนาจ กี้เกือบจะเหนียวแล้วดีนะที่เพื่อนห้ามไว้เชื่อ
รับรองได้เลยนะ เรื่องไม่จบแค่นี้แน่
เออ
จะว่าไปนะ ก็สงสารไอ้เบสเหมือนกันนะ เงินเดือนก็ถูกตัด ไม่รู้ว่ามันมีเงินใช้หรือเปล่า
สงสารก็สงสาร แต่เราจะรอจนมันทำงานเลิกเลยเหรอ
อืม
ไปกันเถอะ เออ แต่ว่าที่เดินมันเนี่ย ใครจะเป็นคนใจดีไปส่งเราที่บ้านวะ
อะไรวะเจ๋ง บ้านนายก็รวย ทำไมไม่ให้ ป๊าป๊าซื้อให้สักคันล่ะ
โห ป้าไม่ซื้อให้หรอก ต้องช่วยเขาทำงานก่อนรู้อยู่แล้วไม่อยากทำ
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปส่งเอง
จับใจมาก
นายจะไปขัดคอเขาสองคนทำไมวะ เผื่อเขาสองคนเนี่ย อาจจะอยากอยู่ด้วยกันลำพังแบบ แบบ คู่รักอะ
อ๋อ
นี่มังกร นายพูดอะไรก็เกรงใจโยเขาบ้าง มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดหรอกนะ
ไม่ใช่อย่างที่เราคิด งั้นก็แสดงว่า นายไม่ได้คิดอะไรกับเขา
ไม่ใช่ ก็บอกแล้วไงว่าโยเขาเป็นลูกเพื่อนของแม่เรา
อืม ถ้าไม่ใช่งั้นก็ดี งั้น เดี๋ยวเราจะไปส่งโยเอง
ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
อ้าว ไหนบอกว่าไม่ได้เป็นแฟนกันไง
อืม ไม่ใช่ แล้วนายจะไปส่งโยที่บ้านทำไม ในเมื่อโยอ่ะเขากลับบ้านเรา
อืม ก็จริงฮะ
อืม
งั้นเรากลับก่อนดีกว่า
อือฮึ
กลับเถอะเจ๋ง
ไป
ไปแล้วจ้า
โชคดี
ไปแล้วจ้า
โชคดีมังกร
อย่าลืมนะ คุณทำเสื้อผมเปื้อน
ขอโทษนะครับโยเพื่อนผมมันปากเสียไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้โยไม่ถือ
กลับบ้านด้วยกัน
เฮ้ยเจ๋ง
หืม
นายคิดว่าคราวนี้ ในจาเขาจะเอาจริงหรือเปล่าวะ
เอาจริงอะไรวะ ในจาก็บอกแล้วว่าลูกเพื่อนแม่ คงไม่กล้าจีบหรอกนะ แล้วโยเขาไม่เห็นมีท่าทีจะชอบจาเลย
อืม นั่นน่ะสิ
ทำไม เริ่มสนใจผู้หญิงขึ้นมาแล้วหรือไง ฮะ
เฮ้ยสนอะไรวะ เราก็แค่คิดว่า เป็นเด็กใหม่นะจา แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะ ก็แล้วไป เออเจ๋ง
หืม
เราจะไม่อยากกลับบ้านว่ะ เราจะไปทำธุระต่อ นายจะไปกับเราปะ
ดึกป่านเนี้ย จะไปทำอะไรที่ไหนวะ
ไปดูแข่งรถเว้ย
แข่งรถเหรอ โอ้ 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 เฮ้ย นี่นายรู้จักที่นี่ได้ไงวะเนี่ย นายเพิ่งจะกลับมาไม่ใช่เหรอ โอ้
บังเอิญมาเจอว่ะเจ๋ง เฮ้ย สงสัยเขากำลังจะแข่งกันนะเนี่ย ไปดูกันดีกว่าวะมาเจ๋ง
เอาเฮ้ยมังกรเราด้วย เฮ้ยมังกร มังกร
อะไร
มันจะมีพวกเจ้าถิ่นนักเลงอะไรอย่างงี้ปะวะ
กลัวที่ไหนอ่ะมา
เฮ้ย เยี่ยม เจ๋งเว้ย
เอาละทุกคนฟังทางนี้ รอบต่อไปนี้ ใครสนใจอย่าลงแข่ง ก็เชิญได้เลยนะครับ รอบนี้เรามีตัวยืนอยู่หนึ่งคน ฉายาของเขา คือช้างกระทืบโลง มีใครสนใจจะลงแข่งกับช้างไหมครับ ช้างครับ มีใครไหมครับ
เฮ้ย ใครกล้าลงมาเลยกูท้าหมื่นหนึ่ง
ได้ยินไหมครับ ช้างท้าหนึ่งหมื่น ใครกล้าแข่งกับช้างมั่ง
เฮ้ย
มีไหมครับ
ทำไมไม่มีใครกล้าลงแข่งกับไอ้ช้างกระทงกระแทกนั้นเลยวะ
งั้นผมลงเอง
เฮ้ย
มีคู่แข่งแล้วครับช้าง แน่มากน้อง
เฮ้ยไอ้ช้าง
ได้
มามามา
มั่นใจเอาไว้น้อง เมื่อวานน่ะก็เห็นเปิดตูดแนบไปทีละ วันนี้รับประทานอะไรมาไม่ทราบ ถึงได้ปากกล้าจัง
ก็ไม่ได้รับประทานอะไรหรอกครับพี่ แต่ผมว่าพี่อ่ะ เก็บปากไว้เล่นในเกมดีกว่า
ปากดีนะมึง เราเจอกัน
พร้อมอยู่แล้ว
เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ
ก็เออสิวะ ถึงท้าซะแบบนั้นน่ะ ถ้าไม่ลองอ่ะก็เสียเชิงแย่สิวะ
โทษนะครับพี่ครับ เออจะถามให้หน่อยครับพี่
อะไรอ่ะ
เออทำไมถึงไม่มีใครกล้าลงแข่งกับไอ ไอช้างกระแทกอะไรนั่นครับพี่
นี่มึงโง่จริงหรือมึงแกล้งโง่เนี่ย ก็ไอ้ช้างนั่นน่ะ มันเป็นคนในแก๊งของไอ้เรด้า
อ้าว
เรื่องแค่
มีเรดาร์ด้วยครับ แล้ว เรดงเรดาร์นี่เป็นใครครับแล้ว ทำไมต้องกลัวมันด้วยครับ
นั่นไงไอ้เรด้า มันน่ะไม่ใช่นักซิ่งธรรมดา มันเป็นนักเลงด้วย ใครหาเรื่องมันนะ มันเจ๋นไม่เลี้ยง ตั้งแต่แก๊งมันมาที่นี่นะเว้ย มึงเชื่อป่ะ มันยังไม่เคยแพ้ใครเลย เออ เคยมีคนหนึ่งชนะลูกน้องมัน รู้สึกมันจะได้เงินพวกมันไปด้วยมั้ง <laughs> พอรุ่งเช้าเท่านั้นแหละ
อ้าว เราต่อเลยพี่
พอรุ่งเช้าอะนะ ไอ้นั่นอะ ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลหยอดน้ำข้าวต้ม เพราะโดนพวกมันกระทืบยับไง นอนตั้งหลายเดือน ไม่รู้ป่านนี้ออกยัง
ขอขอบคุณครับพี่